เอา อันนี้มาเช็คคอยเสียนะครับ หมดอีกแล้วบอกออกอีกแล้ว
ยัง
เดี๋ยวตัดต่อบานนะมันงานนี้กู คอยเสียมจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง มันจะออกข้างๆอย่างนี้นะ เออ ในของนิสสันนี่เสียแล้ว โอเค
มาทีนี้การติดตั้ง การใช้งานของเครื่องนะครับ
อ่า
คือสายไฟแล้วก็มีประมาณนี้ฝั่งนี้มีที่คีบนะครับ แดงบวกก็ปกตินะครับดำลบนะครับประมาณนี้ก็คีบเข้าบวกนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าปึ๊บ แล้วก็คีบฝั่งลบดำก็ลบไปปกติอย่างนี้
แดงขั้วบวกเด้อ
ประมาณนี้นะครับ
ไอ้ดำอีดำนี่ขั้วลบบ่
ครับผมประมาณนี้
อีดำนี่ขั้วลบนะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวจะเช็คให้เพื่อนดูนะ
อ่าแล้วทีนี้ก็ส่วนปลั๊กฝั่งนี้ก็เป็นปลั๊กเสียบคอย
อ่าปลั๊กมีทุกยี่ห้อนะเออเช็คดู
อ่าครับผม ประมาณ
เดี๋ยวจะลองโตโยต้าให้ดูได้มา
ตอนนี้ลองเป็นของคอยอ่า นิสสันอาอาร์เมล่านะครับ
อ่าเอานิสสันก่อนนิสสันก่อนอ่า
นิสสันนะครับ เพราะโตต้าประกอบเข้าเข้าไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะเช็คให้โตโยต้าเนาะ
อ่า นี่ของเป็นของนิสสันนะครับอ่านิสสันอย่างนี้นะครับเอาปลั๊กของนิสสันเสียบ
เดี๋ยวใจเย็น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 ช้าๆหน่อย
อ่านี่ปลั๊กนี้เสียบเข้าไปของนิสสันนะครับอ่า
เขานิสสันเนาะ
แล้ว แล้วทีนี้หา หาหัวเทียนเก่า อ่าหา
ต้องอยู่ข้างนู้นแล้วมั้ง ตอนนี้นะเพื่อนๆนะจะทดสอบ คอยโตโยต้า
อ่าจะ test อ่าเปรียบเทียบนะครับคอยเสียกับคอยดีนะครับมันส่วนคอยดีจะมีสภาพอย่างนี้นะครับ
นี่เรามาดูควายดีเด้
อ่า
อของดีของโตโยต้านี่นะ
ของของลูกโตต้าครับนี่ของเครื่องดูโอนะครับ
อ่าเดี๋ยว ลองดูนะของดีเป็นยังไง เอาวางนอนๆลงก็ได้มั้ง
เอาวางนอนก็โอเค
อ่า
แต่จะวันนี้นะครับ
อ่า ถ้าควายดีมันจะออกอย่างนี้
ไวคอยดีมันจะออกที่หัวเทียนอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆบอกหันวะ เดี๋ยวนะขึ้นไง หมดแล้วดีกว่าอ่ะ อ้าวถ่ายเลยอ่ะลองเลย
อ่าจะเทให้ดูนะครับตอนนี้เป็นแบบถ้าเกิดเป็นคอยดีจะออกที่หัวเทียนอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้
ลอง
นี่นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ไม่ออก
อะไรข้างๆเอาวะ
ไม่ออกนะครับ
อืมอันนี้คอยดีนะ
นี่นะครับ ไม่ค่อยดีครับ เนี่ยออกที่หัวเทียนอย่างเดียวนะครับ
อืม เออ
ตรงนี้ก็ไม่ออกนะครับ ประมาณนี้นี่คอยดี
อันนี้เครื่องเทสทำเองนะอืม
แต่เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็คอมเมนต์มาได้ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เออได้คลิปได้เลยเนาะ
โอเค
ตอนนี้มาใครสงสัยคอยเสียคอยเลยมาเช็คได้นะเช็คให้ฟรีช่วงนี้ มาเยี่ยมร้านได้เด้ เขาบอกว่าลุงตู่ผมไปไหนมานะเออลาออกเองสวร้องไห้อยู่สวเขาโหวตให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแต่ขนก็โหวตให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้เป็นของลุงตู่เถอะ
เฮ้ยอย่าปั้นแต่งมากเลยแต่คิดการแต่งเขาพูดอย่างนี้ฮะ
บอกไม่ฟัง ลาออก ลาออกเฉยเลยเนี่ย โอ้เนี่ย
จะลาออกทำไม เขายังอยู่อยู่
อะไรอาวรณ์ลุงตู่อยู่เนี่ย เออนะ
คุณพูดอย่างนี้เนี่ย คุณยังไงเนี่ย
ไหนบอกว่าเป็นติ่งส้ม
นะ
ไหนเองบอกเองเป็นติ่งส้ม เปลี่ยนแล้ว
สิ่งไหนก็ไม่รู้แต่คือลุงตู่ผมยังอยู่แล้วบอกว่าก่อนนะ
อ้าวมัน อ๋อ มันต้องมีคู่ปรับใช่ไหม
พวกคุณอย่าไปบอกว่าแกหายไปไหนแกยังอยู่ อยู่ในใจเสมอ
สังเวียนมันชกคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีคู่ปรับใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไปชกลมก็ได้ ไปเอาเข็มขัดตั้งไว้ กูจะหน้าตลอด กูชกคนเดียวเนี่ย กูสังเวียนต้องฆ่า ใจไหมเออ เอาละเว้ย อันนี้ อันนี้รถสีเหลืองน่าจะเป็นพันธมิตรนะเนี่ย เอาละ <laughs> นะพี่น้องนะ เออ มันต้องมีสังเวียน มันต้องมีคู่ปรับนะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ รถสั่นพอนะ